สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันชยารมศิวกุล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมปิดไฟ 1 ชั่วโมงเพื่อลดโลกร้อน เพื่อร่วมรณรงค์ให้ประชาชนลดการใช้พลังงาน และแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนค่ะ
นายบรรจงลายมนตารองผู้อำนวยการฝ่ายสังคมและสิ่งแวดล้อมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นตัวแทนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมจัดกิจกรรมปิดไฟ 1 ชั่วโมงเพื่อลดโลกร้อน หรือ 60 plus Earth Hour 2022 ปีนี้จัดขึ้นบริเวณสกายวอล์กช่องนนทรีเขตสาทรภายใต้แนวคิดปิดเพื่อโลกเปลี่ยนเพื่ออนาคต สำหรับโครงการนี้เป็นความร่วมมือระดับนานาชาติที่รณรงค์และกระตุ้นให้ประชาชน องค์กรและหน่วยงานต่างๆ ตระหนักถึงการมีส่วนร่วมบรรเทาปัญหาภาวะโลกร้อน ด้วยการลดการใช้พลังงานและปิดไฟที่ไม่จำเป็น เป็นเวลา 1 ชั่วโมง ตั้งแต่เวลา 20:20 น.ถึง 21:20 น.เพื่อให้ทุกภาคส่วน แสดงพลังในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เกี่ยวกับการร่วมรักษาสิ่งแวดล้อม และเพื่อสร้างจิตสำนึกของประชาชนนำไปสู่การดำเนินการลดปัญหาภาวะโลกร้อนอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป ที่ผ่านมา PEA ร่วมรณรงค์แก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน ร่วมกับเมืองต่างๆทั่วโลก ด้วยการร่วมกันปิดไฟที่ไม่จำเป็น ในพื้นที่ PEA สำนักงานใหญ่ สำนักงานการไฟฟ้าทุกเขต ทุกพื้นที่ และบ้านพักพนักงาน ในเวลา 20:20 น.ถึง 21:20 น.เป็นเวลา 1 ชั่วโมง โดยต้องไม่กระทบต่อความปลอดภัย ตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2564 สามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ 17,071.73 กิโลวัตต์ คิดเป็นค่าไฟฟ้าที่ลดได้ 67,918.26 บาท และสามารถลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 9.779 ตันคาร์บอนไดออกไซด์
การจัดกิจกรรมในปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงกระตุ้นให้ภาคประชาชน ภาครัฐ และภาคเอกชนลดการใช้พลังงาน ซึ่งจะส่งผลต่อเนื่องถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนอย่างยั่งยืนค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันชยารมศิวกุลขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ